รู้หรือไม่ในโถงปราสาท Red Keep มีรูปสลักของพระราชา Targaryen อยู่ มีการเปิดเผยภาพ concept art ของรูปสลักของพระราชา Targaryen ลำดับที่ 1-4 ใน Reddit ซึ่งตัวของ concept art เหล่านี้ถูกนำไปใช้ในซีรีส์ House of the Dragon สำหรับรูปสลักทั้งหมดอยู่ในโถงปราสาท Red Keep ถูกสลักไว้บนเสาของปราสาท ซึ่งรูปสลักในแต่ละเสาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองทั้งหมด โดยรูปสลักทั้ง 4 ประกอบไปด้วย รูปสลักที่ 1 Aegon Targaryen หรือเอกอนผู้พิชิต อย่างที่ทราบกันว่าเอกอนผู้พิชิตคือปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ Targaryen ผู้รวบรวมอาณาจักรทั้งหมดในเวสเทอรอสให้อยู่ภายใต้การปกครองของเขา เอกอนผู้พิชิตเป็นพระราชา Targaryen ที่สมควรมีรูปสลักมากที่สุด รูปสลักที่ 2 Aenys Targaryen เป็นพระราชา Targaryen ลำดับที่ 2 ที่ครองบัลลังก์เหล็ก เขาเป็นบุตรชายคนโตของพระราชาเอกอนผู้พิชิตกับน้องสาวและภรรยาของเขา ราชินีเรนิส Targaryen รูปสลักที่ 3 Maegor Targaryen เป็นพระราชา Targaryen ลำดับที่ 3 ที่ครองบัลลังก์เหล็ก เขาเป็นบุตรชายคนรองของพระราชาเอกอนผู้พิชิต และเป็นน้องชายต่างแม่ของพระราชาเอนิสที่ 1 แห่งตระกูล Targaryen พระราชาเมกอร์เป็นที่รู้จักกันในชื่อเมกอร์ผู้เหี้ยมโหด เขาใช้ความโหดเหี้ยมปกครอง7อาณาจักร ตัวเขาจึงเป็นที่รังเกียจของทุกคน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้รูปสลักของเขาปิดบังใบหน้าบางส่วนไว้ เอาจริงๆถ้านับจากสิ่งที่เขาทำพระราชาเมกอร์เขาไม่ควรมีรูปสลักด้วยซ้ำ รูปสลักที่ 4 Jaehaerys ที่ 1 แห่งตระกูล Targaryen เป็นพระราชา Targaryen ลำดับที่ 4 ที่ครองบัลลังก์เหล็ก เขาเป็นบุตรชายคนที่ 3 ของพระราชาเอนิสที่ 1 แห่งตระกูล Targaryen เขาได้รับสืบทอดบัลลังก์เหล็กหลังจากการตายอย่างปริศนาของพระราชาเมกอร์ผู้เหี้ยมโหด พระราชา Jaehaerys ที่ 1 ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระราชา Targaryen ที่ดีที่สุดที่เคยปกครองอาณาจักร เขาเป็นพระราชาที่ปกครองอาณาจักรยาวนานที่สุดถึง 55 ปี และสร้างคุณูปการไว้มากมาย พระราชา Jaehaerys ที่ 1 จึงเป็นพระราชา Targaryen ที่สมควรมีรูปสลักมากที่สุดอีกหนึ่งคน